สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลย เครื่องตามนี้เลยเด้อค่ะ พริกหอมแดง ตะไคร้ซอย กระชาย ขมิ้นค่ะ แล้วก็เกลือ ใส่พริกแห้งเด้อค่ะ แล้วเราก็ตำค่ะ มีพริกอันใดเราก็ใส่อันนั้นเนาะค่ะ เรามีพริกแห้งเราก็เลยใส่พริกแห้งเลยค่ะ เอาสิงไคเทลงค่ะ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ตำไปเรื่อยๆจนกว่าสิละเอียดได้ที่ค่ะ เราค่อยสิใส่หน่อไม้เนาะค่ะ พอได้ที่เราก็ใส่หน่อไม้ค่ะ
ใส่หมดเลยบ่น่ะ หมดเนาะ สั่งมัน เดินเดินเอาเห็ดตัวนึง
พอใส่หน่อไม้ลงไปแล้วเราก็สิปรุงเลยเด้อค่ะ ผงชูรสคันไผบ่กินก็ผ่านเนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาแดกค่ะ มักหลายก็ใส่หลายค่ะ ทั้งสองอย่างค่ะ มันยังเติมได้อีก อันนี้คือใส่น้อยอยู่ค่ะ เราเติมนำหลังได้ค่ะ แล้วเราก็ตำให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยะนางค่ะ น้ำยะนางนี่คือผสมข้าวเบื่อแล้วเด้อค่ะ
คนเอาเนาะ
แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมเบิ่งก่อนค่ะ ถ้าขาดอิหยังเราก็เติมได้ค่ะ
แซ่บ แซ่บเพราะว่าเติมปลาแดกลงไป
แล้วก็เติมเนื้อหมูลงไปค่ะ แล้วก็คน คนค่ะ
สีสดแรง
แล้วใส่หมูใส่อีกบ่นี่ หึ หมูใส่อีกบ่
แล้วแต่
พอ
ใส่กะทิบักพร้าวนำเด้อค่ะ
แป๊บเดียวก็พอเนาะ
อืม น้ำหลาย
น้ำมันสิหลาย
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายก็ใบอีตู่ดีหรือว่าใบแมงลักเนาะค่ะ
หมดแล้วแม่นบ่นี่
ใส่หลายก็หอมหลายค่ะ
ไม่อยากได้ต้นหอมเลยว่าสิใส่ต้นหอมนำนี่ พอ
แล้วก็ต้นหอมนำเด้อค่ะ อยากใส่ต้นหอมนำค่ะ
อืมเป็นตาแซ่บ แซ่บอยู่ดอก
พอคนแล้วเราก็สิมาห่อกันเลยค่ะ
ถ่ายเห็นหมดเด้อ
แตก
มันสิแตกจั่งใด พอก่อน
พอห่อแล้วแล้วเราก็ได้สิได้ตั้งไฟนึ่งเลยค่ะ นึ่งประมาณจักสามสิบนาทีค่ะ พอสามสิบนาทีผ่านไป หมกก็สุกค่ะ อันนี้สุกแล้วค่ะ แซบแซบค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวัดดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ